ไปชมการเขียนไขด้วยอักษรธรรม ไปอ่านความหมายไขที่น่าสนใจกันครับ ไปร่วมขับขานคำผะหยาภาษาลาวบ้านบ่าวทิ และยิ้มรับข้อคิดแรกปริละไม ไปดูกันนะครับ ไข อักษรธรรมคำผะหยา ภาษาลาวบ้านบ่าวทิ การเขียนอักษรธรรมคำไข ไข เขียนไม้ไก่หรือสระไอ และตัวขอ ไม่มีตัวสะกด สังเกตว่า ไม้ไก่ หรือสระไอนั้นก็คล้ายกับสระไอไม้มลายในอักษรไทยนะครับ การผสมคำก็วางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเหมือนกัน ความหมายคำไข ไข เป็นคำกริยา บ่าวทิขอให้ความหมายว่า เปิด แก้ เฉลย แปล และอาจนำไปใช้ตั้งชื่อคน สัตว์ สิ่งของได้ เช่น ไขผักตู้เหล้า ไขผักตู้เหล้า หมายถึง เปิดประตูยุ้งข้าว ไขกองเข่า ไขกองเข่า หมายถึง เปิดกระติบข้าวเหนียวนึ่ง ไขปัญหาน้ำท่วมอุบล ไขปัญหาน้ำท่วมอุบล หมายถึง แก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองอุบล ไขปัญหาเสียวสวาท ไขปัญหาเสียวสวาท หมายถึง เฉลยปัญหานิทานของเสียวสวาท ไขอักษรธรรมเรื่องปัญญาบารมี ไขอักษรธรรมเรื่องปัญญาบารมี หมายถึง แปลความเรื่องปัญญาบารมีจากเอกสารใบลานที่จารด้วยอักษรธรรม ป้าคำไขเป็นเอื้อยพ่อข่อย ป้าคำไขเป็นเอื้อยพ่อข่อย หมายถึง ป้าคำไขเป็นพี่สาวของพ่อของผม อักษรธรรมคำผะหยา ไข บ่าวทิแต่งขอไขมาฝากต้อนเป็นแฟนดังนี้ครับ แนวปิดเมียน ไขเปิดต้าเห็น แนวปิดเมียน ไขเปิดต้าเห็น ป้วงปัญหา คอยไขเฉลยแก้ ป้วงปัญหา คอยไขเฉลยแก้ แนวโพดเม่น ไขแปลสารซื้อ แนวโพดเม่น ไขแปลสารซื้อ จ้ำจือแจ้ง น้ำตั้งแต่งไข จ้ำจือแจ้ง น้ำตั้งแต่งไข ขอขยายความคำผญาบทนี้ว่า สิ่งที่ปิดเก็บไว้อย่างดี เมื่อเปิดออกแล้ว ย่อมเห็นอะไรอะไร ปรากฏชัดแก่สายตา เมื่อประสบปัญหาต่างๆ ก็ให้ค่อยคิดอ่านหาทางแก้ไข เฉลยหาทางออกที่เหมาะสม ก็จะผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ ส่วนโพสต์เม้นทั้งหลายในโลกออนไลน์นั้น ก็ควรเสพ ควรรับด้วยความรอบคอบรอบด้านว่า ผู้โพสต์ผู้เม้นต้องการส่งสารอะไร เป็นสารที่เหมาะสมกับกาลเทศะ เป็นประโยชน์หรือโทษอย่างไรไหม และสุดท้าย ไขอาจเป็นชื่อของบุคคลที่เรารู้จักจดจำก็เป็นได้นะครับ ข้อคิดคำฝากจากคำไข มีไขหนึ่งที่สำคัญมาก บ่าวที่ไปเรียนรู้มาและเชื่อตามนั้นว่า เป็นไขที่เป็นต้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นคือ ไขพักตู้ใจ ไขพักตู้ใจ แปลตามตัวอักษรว่า เปิดประตูใจ หมายถึง คนเราควรเปิดใจให้กว้างที่สุดสำหรับ เรียน รับฟัง คิด อ่าน พิจารณาความรู้ แนวทาง วิธีการ หรือแม้กระทั่งข้อคิดคำแนะนำใหม่ๆ จากบุคคลหรือสื่อต่างๆ เพื่อการค้นพบแนวทางสร้างสรรค์พัฒนาตนเองอย่างเหมาะสม ทันสมัยอยู่เสมอ อันจะเป็นปฐมบทของการก้าวสู่ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจในชีวิต ไว้พบกันกับบ่าวที่ใหม่นะครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็นเด้อ